คุณกุมคะคุณได้ไพ่อธิษฐาน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เรียกว่าไพ่สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ คุณอยากได้เรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน คุณอธิษฐานได้เลยค่ะ ขอให้คุณสำเร็จสมหวังนั้นที่คุณตั้งใจทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Black Cat Hora ช่องนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ในลัคนาราศีเป็นหลัก คลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมภ์ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กันยายน เรามาดูเรื่องความโชคดีของชาวราศีกุมกันนะคะ งานคุณนะ เป็นช่วงที่มีความเจริญก้าวหน้า มีการขยับขยายงาน จะนำไปสู่ความมั่นคงในอนาคตได้เลยนะ ก็ใครที่ทำงานประจำก็จะได้เลื่อนตำแหน่งได้งานที่ดีขึ้น นะ ได้งานที่มีเงินมากขึ้น มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มากขึ้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจ คุณก็ เจริญเติบโตค่ะ ขยับขยายสาขา จะได้ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าคนสำคัญ และช่วยทำให้ธุรกิจคุณ ก้าวกระโดดได้เลยนะถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ปรึกษาผู้ใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือได้อย่างดีเลยนะคะ เรื่องเงินนะ คุณจะมีเงิน ก้อนใหญ่อะค่ะ เป็น เงินที่จากการทำงานหรือโชคลาภอันนี้แล้วแต่นะคะ ก็ลองกันดูนะ แต่คิดว่ามาจากการทำงานมากกว่านะ แล้วก็คุณเป็นคนใจดีเนาะใจกว้างค่ะ ก็จะชอบใครมาขอความช่วยเหลือ ก็จะชอบช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือพอประมาณนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ เพราะว่าเงินช่วงนี้เงินเข้าเยอะมากๆก็จริงนะ ถึงขั้นระดับ บางคนนี่เข้าระดับเศรษฐีเลยนะคะ เพียงแต่ว่า มันก็ออกง่ายอะค่ะ นะ ก็ เขาเรียกว่าช่วงนี้หาเงินเก่ง แต่เก็บเงินไม่เก่งเลยค่ะ ก็ให้แปลงเงินเป็นทรัพย์สิน นะ แล้วแต่ที่คนจะสะดวกอะค่ะ ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ อย่าถือเงินสดเยอะนะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่ามีหนี้เก่าๆอยู่ว่ามันจะหายไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะได้กลับคืนมานะ ดีจังเลยนะคะ ชาวกุมงานก็ดีเงินก็ดีค่ะ นะ ทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้นด้วย ยินดีด้วยนะคะ คนโสดคุณกุมนะคะ เข็ดหรือมีความเศร้าเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่อันนึง อ๋อ ก็เกิดจากที่คุณนะคะอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจเนาะมีโลกสองใบ มีการคบซ้อนหรือเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะคะคุณก็เลยรู้สึก เก็บตัว แล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่อยากจะวุ่นวายเรื่องตรงนี้นะคะเพียงว่าตรงเนี้ย คุณจะเก็บตัวไปนานแค่ไหนมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนที่อายุน้อยกว่า น่ารักน่ารักเข้ามาหาคุณนะและคนเนี้ยเขาจริงจังนะเขาถึงขั้นที่อยากจะแต่งงานกับคุณเลยนะคะ นะลองดูนะลองหาดูนะคะอย่ามัวแต่เก็บตัวอย่ามัวแต่ขี้ใจน้อยอยู่บ้าน introvert ไม่เอาค่ะนะเปิดโอกาสเปิดใจมองหานะ ในการสูญเสียมันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเหลืออยู่อีกเยอะเลยค่ะคุณมองให้เป็นนะคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ โอ้ยคุณสองคนเนี่ยนะ คู่บุญคู่บารมี ทำบุญกันมานะเป็นคู่รัก บุพเพสันนิวาสสมกันทั้งคู่เลยนะคะเพียงว่าช่วงเนี้ย ก็เขา คนรักของคุณเขาก็แค่อยากให้คุณ เอาใจนิดนึงกระนุ้งกระนิ่งนิดนึงนะคะอย่างคุณผู้ชายก็อย่ามัวแต่ทำงาน อะไรจนแบบลืมความหวานแก่กันนะ นั่นแหละค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะความรักครอบครัว ดีอยู่แล้วนะคะ ฝากสนับสนุนช่อง Lucky Black Cat Hora ของจาด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของจ๋าด้วยค่ะ